ผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลาย การปรารภธรรมะ สภาธรรมะนี่ก็เป็นสภาวะธรรมที่ละเอียดอ่อนลึกซึ้งไปตามลำดับของสภาวะธรรม นี่ถ้าเรา ได้ได้พูดได้คุยได้อายกธรรมหลัก ที่พระเจ้าทรงแสดงเอาไว้โดยย่อๆมาอธิบายขยายความให้เรา ผู้ได้สดับรับฟังได้ขบคิดเปรียบเทียบเราจะเข้าใจความที่ลึกซึ้ง คำธรรมะที่ว่า อย่างธรรมเรียกว่าธรรมชาติชนิดอะไรเรียกว่าธรรมะหรือธรรมชาติที่มันเป็นอยู่อย่างนั้น ที่สิ่งที่ละเอียดอ่อนละเอียดอ่อน อาศัยซึ่งกันและกันที่เกิดขึ้น บุคคลที่จะรู้ได้ฟังสิ่งเหล่านี้ก็ ต้อง หัดเปรียบเทียบหัดสังเกตอันนี้จะเข้าใจ สิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วพระเจ้าเรียกว่าเป็นสภาวะธรรมที่มัน แฝงตัวละเอียดอ่อนอยู่ในร่างกายของคนเรานี่หรือว่า วัตถุที่มันงอกมาจากพื้นแผ่นดินนะนี่ก็ เป็นธรรมเราว่าเป็นธรรมชาติที่มันงอกขึ้นเองแตกเองสร้างสรรค์ของในตัวของมันเองในตัวของมันแหละเราเป็น สภาวะที่มันเป็นไปเข้ามาอย่างนั้นเอง ร่างกายของเราก็มีเป็นสภาวะที่อาศัยซึ่งกันและกัน เกิดขึ้นในร่างกายเราเนี่ยนี่ นี่ถือว่า สิ่งต่างๆเนี่ย มารวมตัวกันนะ มาเกิดเป็นร่างกายของเราร่างกายของเราของเรานี่ท่านว่าเกิดจากธาตุทั้งสี่อย่างนี้ ธาตุทั้งสี่เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ขบคิดให้ละเอียดอ่อนเนี่ยนะ ก็เราจะรู้ว่าถ้าข้างนอกอ่ะอย่างหนึ่งข้างนอกที่เรามองเห็นด้วยหยาบๆเห็นด้วยสายตาเนี่ย เรียกว่าธาตุหรือว่าแร่ธาตุอย่างนั้นนี่พูดกันเนี่ยเรามองเห็น ด้วยสายตาเช่นแผ่นดินอย่างเนี้ย นี่เรามองเห็นเรียกว่าธาตุดิน ธาตุดินธาตุน้ำ เราก็มองเห็นกันอยู่จับได้ลูบคลำได้ ธาตุลมลมนี่ก็ มันพัดผ่านมากระทบผิวหนังเรานี่ก็ เราไม่มองเห็นตัวมองเห็นตัวนะลมมองไม่เห็นนะแต่มากระทบรู้ ธาตุไฟ เราจะมองเห็นหยาบๆไฟมันลุกตรงนั้นตรงนี้เห็นยังไง เห็นอยู่นั่นน่ะเราธาตุไฟนี่ข้างนอกอ่ะเรียกว่า เราจะเข้าใจว่า ธาตุดินที่แข็งแข็งอยู่เป็นพื้นแผ่นดินเนี่ย ธาตุดินธาตุน้ำอาบเรามองเห็นน้ำเนี่ยเนี่ย ธาตุลม พัดเย็นถูกกายหรือพัดตรงมงต้นไม้ที่หักนี่เห็นเราพัดบ้านบ้านเรือนพังอย่างนี้ธาตุไฟ ไฟมาลุกตำดงตำป่าแล้วก่อไฟ ทำอะไรต่างๆแล้วธาตุธาตุไฟนี่ นี่เราจะ มองเห็นง่ายเลยนะ อ่านี่ธาตุนี่ธาตุเห็นง่าย ที่ร่างกายของเราเนี่ยก็ ธาตุทั้งสี่เนี่ย มาประชุมรวมกันนะเป็นกลุ่มเป็นก้อน นี่จะขอเห็นจะว่าจะยากหน่อยนะถ้าคนไม่ได้ขอขบคิดไม่ได้ค่อยได้เปรียบเทียบเนี่ย แต่ฟังฟังไปเรื่อยๆฟังแล้วก็หัดคิดหัดรวมธาตุ ข้างนอกมองเห็นแล้วไม่ได้ดูธาตุข้างใน ร่างกายเขาเนี่ยก็เป็นธาตุสี่ เนี่ยคิดแล้ว ปรุงแต่งรวมคิดแล้ว ธาตุทั้งสี่ ร่างกายเขานี่ก็มาจากธาตุทั้งสี่นะ บางคนเราไม่ได้เคยขบคิดนะ ไม่ได้มีเวลาคิด ไม่อยากจะคิดด้วยแล้วคิดก็ไม่รู้ความหมายด้วย โลกเป็นกบเป็นก้อนร่างกายก็อาบน้ำเอาข้าวให้มันกิน เอาผ้านุ่งให้มันห่ม หาเนี่ย ตกแต่งอาบชำระร่างกายรู้ว่าร่างกายอย่างนั้นแต่รู้ว่ากลุ่มก้อนนี้ที่มาจากไหนนะถ้าไม่ได้ขบคิดนะไม่ค่อยรู้นะ ที่เรามาได้มีโอกาสมานั่งได้บริจาคทานแล้วนี่ นั่งฟัง นั่งฟังนี่มีผู้บรรยายเนี่ย ผู้บรรยายให้ผู้นั่งฟัง ผู้นั่งฟังก็จะขบคิดตามคำพูด นึกยกเขายกวัตถุธาตุข้างนอกมาให้เราฟัง เราก็หัดคิดทางนอกมองเห็นชัดเจนแล้ว นี่ธาตุข้างกลุ่มก้อนของเราเนี่ยที่เรานั่งโดโดอยู่ตรงนี้หรือแม่ผู้พูดเองก็เหมือนกันก็อย่างนี้หมด เมื่อก่อนไม่ไม่เคยได้คิดไม่เคยรู้เรื่อง พอไม่ได้ศึกษาและมาปฏิบัติตามคำสอนของพุทธะเนี่ยนะ ของศาสนาพุทธนะ เนี่ยผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทธะพุทธะอะไรตัวนี้เอาเลย ท่านรู้แจ้งเห็นจริง เห็นรู้แจ้งเห็นจริงชัดเจนแล้ว จึง เอามาแสดงหรือจึงเอามาบอกเอามาชี้แจงเอามาพูดให้มนุษย์คนฟัง กลุ่มก้อนอันนี้ที่เป็นร่างกายของนี้เนี่ย มีบิดามารดาเป็นแดนเกิดนะถ้าว่างั้นนะ เราก็คิดมีบิดาเป็นแดนเกิด แล้วว่านี่ ธาตุทั้งสี่นี่มันรวมตัวกันนะ เป็นกลุ่มก้อนของมันเองในตัวนะ เป็นครั้งแรกเป็นกะละละ กะละละศัพท์นี่เขาก็แปลว่าเปลือกตม หรือว่ากลุ่มก้อนของรูปเนี่ยจะก่อเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาครั้งแรก อ่าจะเริ่มเป็นกลุ่มก้อนจะมารวมตัวเป็นกลุ่มก้อนขึ้นมานี่ ครั้งแรกท่านว่าที่จะเป็นกลุ่มก้อนได้ก็ต้องอาศัยเรียกว่าบิดามารดาร่วมกัน แล้วก็มารดาต้องมีฤดู ต้องมีเลือด เอาว่าง่ายๆเนี่ยผู้หญิงก็จะรู้ว่าเลือดมีฤดูก่อน ร่วมกัน แล้วก็ต้องมีฤดูถ้าไม่มีร่วมกันถ้าไม่มีฤดูก็ยังไม่เป็นร่างอีกนะ และต้องมีอีกชนิดนึงก็ว่าสัตว์ สัตว์ปรากฏใช้ใช้เรียกว่าสัตว์ หรือบางแห่งบาลีเขาว่าคนทันนะ คนทันก็บอก หรือว่าเทวดาแต่ว่าพระเจ้าใช้ว่าสัตว์ปรากฏนี่ใช่ไหม ต้องสามอย่างนี่นะ นี่จึงจะรวมตัวเป็นกลุ่มก้อนได้ ถ้าร่วมกันแล้วมีฤดูแล้วก็ไม่มีผู้ที่มาปรากฏก็ ไม่เป็นกลุ่มก้อน กลุ่มก้อนไม่ติด รวมตัวกันไม่ติด เรียกว่าธาตุตัวนี้รวมตัวกันไม่ติด กระจายไปหมดครับต้องมีปรากฏ หรือคนที่เคยมาเกิดนะพูดหน่อยว่าสัตว์พระเจ้าใช้เรียกว่าสัตว์หมดนะ สัตว์ไม่ได้ว่ายังคล้องยังเกี่ยวอยู่ใช่เรียกสัตว์ แต่คนเราคำว่าสัตว์นี่เราจะเมาสัตว์เดรัจฉาน แต่คนทั่วๆไปนะฮะ ที่ไม่รู้จักศัพท์ของอันนี้คนทั่วๆไปสามัญของคนทั่วจะว่า สัตว์เดรัจฉานหมด ถ้าคนรู้จักศัพท์ที่พระเจ้าตรัสเองฉันว่าสัตว์สัตวะยังคล้องยังเกี่ยวอยู่ สัตว์ตรงนั้นต้องปรา ปรากฏปรากฏก็มองเห็นเข้ามา ร่วมอยู่ใน ที่ร่วม ที่กาละละ กาละละที่เรียกว่าเปลือกตมหรือว่าโคเลนก็ได้แปลว่าตามศัพท์ก็ภาษาเขาเนี่ยฮะ โคเลนที่จำก่อก่อวอดเป็นฝ้า ฝ้ามาก่อรวมตัวกันเรื่อย อะไรมา นี่จะเริ่มเป็นกลุ่มก้อนก็กลุ่มเนี่ย ทีนี้สัตว์ตัวนั้นก็ปรากฏปรากฏกลุ่มก้อนนี่จะผสมกันเลือดเรียกว่าเป็นเลือด สีเรื่องเรื่อง จางๆเป็นเลือดเนี่ยเล็กก่อตัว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 ทีนี้ทีนี้ทีนี้เลือดก็แข็งแข็งข้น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  เป็นเนื้อเป็นอะไรขึ้นมาขึ้นมา รวมมาต่อมาก็แตกแยกแยกเป็นสาขา เป็นปุ่ม ปุ่มหัวปุ่มแขน ปุ่มขาห้าปุ่ม งอกออกมาเนี่ย นี่เริ่มก่อเรื่อยๆมา ก่ออยู่เรียกว่าตั้งอยู่ในครรภ์ อยู่ในครรภ์ถึงแปดเดือนหรือเก้าเดือนสิบเดือนผู้เป็นคุถะสิบเดือน ต้องหมดอยู่ต้องผลันออกจากที่อยู่ ออกมาออกมาออกมาเรียกว่าคลอด โผล่ดูมาโลกดูโลกใหม่ โยกก็แต่แต่อยู่ในตอนแรกอยู่ในถ้ำมืด เราเลี้ยงด้วยสายเลือด ที่ผู้เป็นผู้เป็นมารดาก็เลือดกินเข้าไปแล้วก็จะทั่วถึงกับสายสะดือ เลี้ยงไปในกลุ่มก้อนนั้นขึ้นมา ออกมาแล้วมันตัดสายสะดือออกขาดกันทีนี้ ขาด จากที่เขาอยู่ในท้อง ออกมาดูโลกใหม่โลกนี้ ใหญ่โตเติบโตก็น้ำนมน้ำเลือด แล้วว่าแล้วว่าน้ำนม เลือดนะเลือดทั้งนั้นน้ำนมขาวขาวเนี่ยเลือดนะแต่เลือดมัน เป็นสีขาว แล้วก็เลือดทั้งนั้นนะ เลือดในอกคือว่าเลือดในอก แต่สัญชาติของกลุ่มก้อนนั้นนี่ กลุ่มก้อนนี้ แล้วผู้หญิงต้องมีนม น้ำนม เลือดพอถึงนั้นจะมีเลือดมันจะออกมาเอง ได้ดูดหล่อเลี้ยง เรียกว่า น้ำเลือดเลือดสมัยนี้ก็ไอ้พวก อาหารที่เสริมต่างๆแล้วก็ปรุงตามมันเรียกธาตุอ่อนๆก็แล้วว่าเจริญนะ ใหญ่ โตโตขึ้นไปได้นิดนิดขยับเรื่อยอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่ในตัวมันเองนี่เนี่ย เรื่อยเรื่อยมาหมุนไปเรื่อยจน ใหญ่โตขึ้นมาฮะ อาหารอ่อนๆตอนแรกก็ หล่อเลี้ยงธาตุอ่อนๆไป ต่อมาก็จะแข็งแข็งไปเรื่อยเรื่อย กินกล้วยกินข้าวกินน้ำนมไปเรื่อยเรื่อยก็ใหญ่โตแข็งแข็งของแข็งแข็งก็ใหญ่โตขึ้นมาขยับขยับเรื่อยมา ขยายเรื่อยขยายเรื่อย มันเปลี่ยนแปลงอะ ที่มันเปลี่ยนแปลงตามหลักเขาละเอียดอ่อนถ้าว่าเป็นอนิจจังเขาในตัวมันไม่ไม่เที่ยงนะตัวนั้นกลุ่มก้อนเนี่ย คือมันไม่คงที่อยู่ได้เลย เที่ยงหมายถึงว่าคงที่อยู่อย่างนั้นเลยเที่ยงเที่ยงมันไม่เที่ยง มันเรียกภาษาบาลีก็เรียกว่าอนิจจังไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงเราเรียกโดยมากเราจะไม่ว่าเรียกว่าเจริญนะ ร่างกายคนนี้เด็กคนนี้อ้วนนะเจริญนะอะไรจะว่าจะใช้ใช้คำศัพท์นี้กันเรื่อย หมุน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  ขยายขยายตัวใหญ่ใหญ่โตเจริญเลย แล้วก็เรียกตามสมมติกันว่าไอ้นี่วัยเด็กวัยรุ่นหนุ่มรุ่นสาวรุ่นกลางคนก็ขยับขยับขยับเรื่อย นี่เป็นสภาวะธรรมนะตัวนี้นะเพราะเป็นสภาวะที่มันเป็นเข้ามาอย่างนี้เอง นี่มันไม่มีใครใช่นะ ไม่มีใครหมุน เป็นธรรมชาติเรียกว่าธรรมเรียกว่าธรรมชาติหรือธรรมะธรรมะ ธรรมชาติในตัวของมันหมุนเข้ามาอย่างนั้นเอง ใครห้ามไม่ไม่เชื่อ ไม่มีใครสิทธิ์ ไม่มีใครบุญบุญใครมันสร้างไม่ถึงสภาวะนี้ สร้างบารมีใครไม่ถึงอย่าให้มันเปลี่ยนแปลงไม่มีใครทำได้เลยเป็นพุทธะก็ทำไม่ได้ นี่เราพูด ให้สู่กันฟัง เราจะ เข้าใจที่มันละเอียดอ่อนมาก แต่เราไม่ค่อย ได้ขอคิดกันนะ พอสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงไปจริงๆที่นี่เราถ้าเราถ้าเราไม่ได้ขอคิดบ่อยๆไม่ได้ฟัง อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเรา ความโศก ความเสียใจความร้องไห้ความเสียดายความอาลัยความอาวรณ์นี่จะเกิดขึ้นแล้วทุกข์ นี่รวมแล้วเป็นตัวทุกข์ ตัวทุกข์ที่เนี่ยรวมกันมาเนี่ยรวมเป็นตัวทุกข์อย่างหนักเลยนะ นี่นะเป็นคนก็ไม่ค่อยได้ได้ฟังไม่ค่อยได้สังเกตจะทุกข์อย่างรุนแรง นี่ ถ้าเรายินได้ฟังฟังแล้วเข้าใจนะต้องเข้าใจด้วยนะ มันจะจางคลายทุกข์ตัวนี้ จางคลายเพราะมีความรู้ ได้รู้เรื่องตั้งแต่เริ่มต้น รู้เรื่องตั้งแต่เริ่มต้นก่อบทของกลุ่มก้อนอันนี้ นึกความทุกข์ตัวนั้นไม่ค่อยมาเบียดเบียน ไม่บีบคั้น เพราะความเข้าใจนี่แหละจึงจะไม่เบียดเบียนไม่บีบคั้น มันเข้าใจตามสายของมัน ถ้าเราไม่ค่อยได้ยินได้ฟังไม่เคยเนี่ยโอ้ พอถึงที่สุดๆก็แล้วมันจะทุกข์อย่างรุนแรงไม่น้อยใจเสียใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทีนี้นะทุกข์มากกันเนี่ยนะนี่บอกว่าต้องจากแทบจะฆ่าตัวตายแทนอีกนอน นี่เพราะความเราไม่ได้ยินได้ฟังแล้วไม่ได้ขบคิด ไม่ได้เปรียบเทียบ ทุกข์จึงมาจึงมาทับถม เพราะจริงทุกข์เราไม่ต้องการทับถมเลยนะ ไม่ว่าใคร ไม่ต้องการในทุกข์มาทับถม นี่ นี่เพราะเราขาดต้นเรื่องที่เราไม่ค่อยได้ยินได้ฟัง และไม่มีผู้ยกหลักอันนี้มาบรรยาย ให้เราได้ฟังได้ฟังและเข้าใจ แล้วเมื่อฟังจะมันจะคลายไปตัวเพราะรู้ตามความจริงมันเป็นอย่างนั้นเอง นี่ การฟังธรรมะ ที่ละเอียดอ่อนลึกซึ้งมันจะเข้าใจไปอีกตามลำดับลำดับนะอันนี้ การได้ยินได้ฟัง แต่คนที่ไม่สนใจไม่เข้าใจก็ เรื่องกันความละเอียดอันนี้ฟังฟังไปเถิด ฟังไปเถิด ว่าหน้าเราต้องพบอย่างแน่นอน พอเริ่มจริงๆพอเมื่อใครก็ให้สติปุ๊บขึ้นมาแล้วเออสิ่งทุกทั้งหลายมันเปลี่ยนแปลงแน่ๆแล้วเราได้ฟังแล้วมันเปลี่ยนแปลงมันก็ต้นต้นเรื่องของมัน มันเปลี่ยนแปลงมันหมุนเวียนมาอย่างนี้แล้วเรียกว่าอันนี้เราจะพูดอนิจจังทุกขังอนัตตา เราพูดเป็นการคล่องปาก คล่องปากแต่ความจริงไม่รู้นะ แต่มันคล่อง จำมาได้เรียกสัญญาจำตัวนี้เป็นสัญญาจำมาได้แต่ความจริงไม่รู้ตาย เรื่องก็เริ่มต้นไม่รู้ นี่เป็นความจำชนิดหนึ่งอันนี้ ที่นี่ที่ความจำอันนี้แหละ เราถ้าเราได้รู้ตั้งต้นเริ่มนี่มันจะ ไต่ขึ้นมาตามลำดับลำดับลำดับของมันเอง ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมา พอถึงภาวะจริงๆขึ้นมาแล้ว ทุกข์กระทับทนถมน้อย แล้วว่าเกิดความเคยชิน เคยชินก็ฟังหลายๆครั้งทบทวนหลายๆครั้งจึงเคยชิน พอเคยชินไปตกไปเป็นธรรมดาอีกแหละ ฮ่าไปอีกอ่ะ ธรรมดาธรรมชาติของมันอย่างนั้นอีกนี่ไปลงโน้นอีกอ่ะ นี่แน่ มันจะไล่ไล่ไปไปตามลำดับของมัน อืมนี่ที่ธรรมะที่ละเอียดอ่อนมันเป็นไปอย่างนั้นคนก็ฟังก็ไม่รู้เรื่อง นี่การการได้ยินได้ฟังนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าฟังแล้วเข้าใจและปฏิบัติตามแล้วจะเห็นแต่ความจริงและจะนับถือพุทธเจ้าอย่างแน่นฟันเลยพวกนี้ ว่าถ้ารู้จริงๆนี่รูปความเริ่มของต้นต้นทุกข์ท่ามกลางที่สุดของมัน ไม่จะเชื่อมั่นโอ้ท่านตรัสรู้จริงๆรู้จริงๆแล้วว่าหนักแน่นท่านเขาว่าผู้ที่ได้เข้าใจนี่ให้เอาอะไรมาทดลองมาเอาเงินเอาอะไรมาให้แต่หมื่นล้านพันล้านไม่มีทางจะให้เลิกเชื่อถือ ว่าเลิกเชื่อถืออย่างนี้อย่างนี้เถิดไม่มีทางเลิกเขามีกล่าวว่าพวกคนขี้เรื้อน คนขี้เลื่อนได้ฟังธรรมของพุทธเจ้านี่ เรียกว่าเข้าใจธรรมหลักนี้แม้พระอินทร์น่ะ ว่าทดลองดู ไอ้คนขี้เรื้อนเนี่ย เอาเงินมาให้มัน แก้วแหวนเงินทองเครื่องประดับรวยรวย ให้มันเลิกถืออย่างนี้อ่ะ จะทดลองมาจะจริงไหม ว่ามีพระอินทร์เลยนะโอ้ พุทธิ ทดลองไอ้คนขี้เรื้อนน่ะ ร่างเอาไปขี้เรื้อนแต่ว่าใจมันน่ะนะตัวนี้สิใจ เราจิตใจ มันฟังธรรมของพระเจ้าเข้าใจ ธรรมตรงนั้น เลิกนับถือคนที่พูดคนที่สอนนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมนะ ทำทดลองมาพูดเลิก มามาถามให้เลิกอ่ะนั่นเป็นใครนะมาพูดทางนี้ นั่นคนพาลนั่นนะ ท้าวสักกะเนี่ยเป็นคนพาลเลยนะบอกว่าให้เลิกถือนั่นนะใครเอาเงินให้เป็นคนพาลแล้วเนี่ย ดูดู นี่ เขาว่านี่เขาจะทดลองดูไอ้คนขี้เรื้อนมันฟังธรรมรู้หรือเนี่ยให้มันเลิก เลิกเชื่อถืออย่างนั้น นี่ นี่หายคนว่าเป็นคนพาลนะ ดู <laughs> ดูไม่เห็นแก่ข้าวของไม่เห็นแก่เงินทองเห็นทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้นเขาเห็นตามความจริง ใช้เขาเลิกถือไม่มีทางนะเป็นคนพาลนี่เขาจึงว่าคนที่ได้เข้าใจจริงๆเนี่ยให้เอาเงินอะไรมาเลิกถือไม่มีทางนะถือว่าเนี่ย เพราะก็เห็นหลักความจริง เขาไม่ได้เห็นกับเงินทองทรัพย์สินเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแสนล้านก็ไม่เห็นเลยแล้วก็ไม่เห็นอย่างนั้นเลยเขาเห็นความจริงอันนั้นต่างหากเขาเนี่ยฉันจึงเขาจึงไม่หวั่นไหว ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน ที่มีว่าเชื่อมั่น เชื่อมั่นตามหลักของความเป็นจริง เชื่อมั่นกับผู้ที่พูดออกมาแสดงมาเห็นจริงเป็นจริง เขาจะเชื่ออย่างนี้ เรียกว่าศรัทธาไม่หวั่นไหว คืออจลศรัทธา ศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวไม่งอนแง่นคลอนแคลนนี่ เขาเชื่อหลักของธรรมที่สภาวะที่มันเป็นจริงของมันอย่างนั้นนี่ นี่โยมได้คิดได้ฟังได้เปรียบเทียบฟังไปบ่อยๆกลั่นกรองบ่อยๆมันจะหนักแน่นให้กับตัวของเราเอง หลักธรรมะนี่เป็นสภาวะที่ลึกซึ้งมากมายคำเล่าคำสอนพุทธศาสนานะ ของพุทธะนะไม่ใช่ศาสนาพราหมณ์ไม่ใช่ศาสนาฮินดูไม่ใช่ศาสนาใครเป็นสภาวะที่จริงๆนี่คำ เป็นของพุทธะรู้จริงๆรู้ของจริง ใครจะคัดค้านอย่างไร ก็แล้วแต่ใคร แต่ความจริงมันเป็นอยู่อย่างนั้น นี่เราก็ยกหลักอันนี้มาอธิบายขยายความ ให้ญาติโยมได้สดับรับฟังเสริมสติปัญญาให้ดีขึ้นที่กล่าวมาก็พอสมควรเวลา ท่านคุณงามความดีทั้งหลาย จงมาเกิดมีกับญาติโยมด้วยกันทุกท่านทุกคน เถิด สัพพีติโยวิวัชชันโต ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสโต โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวันวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทันติอายุวโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคือ อายุวนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจอายุโทปรโททิโร ผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลัง วันนโทปฏิภาณโท ให้วนาให้ปฏิภาณ สุขัสถาตาเมธาวี ผู้มีปัญญาให้ความสุข สุขังโสอธิคัจฉติ ย่อมได้ประสบสุข อายุทัตตวาพลังวนังสุขันจะปิธมานโท บุคคลผู้ให้อายุพละวนะสุขาและปฏิภาณ ทีฆายุสวะโหติยตายโทปปัจจติติ บังเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆดังนี้แลภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด
แผ่เมตตา